อยู่บ้านมึงกูทำงานให้มึงอะ ทุกวันนี้กูยังทำงานให้พวกมึงอยู่เลยนี่ มึงดูดิ กูตัวปัญหาตรงไหนเคยขอข้าวมึงกินไหม
เขมรปากเก่งด่าคนไทย ฉะแรง ตูไม่ได้มาขอคนไทยกิน ตูไม่ใช่ตัวปัญหา ช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมจะเห็นคนต่างด้าวเหล่านี้เนี่ยออกมาอัดคลิปด่าคนไทยแล้วก็แซะคนไทยกันบ่อยมาก ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอยู่สงบสงบกันก็ไม่ได้ ก็ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับมันก็มีคนเขมรคนหนึ่งนะครับได้ออกมาอัดคลิปด่าคนไทยอีกแล้ว โดยพูดแบบนี้นะครับว่า มึงก็พูดไป บอกว่าตูเป็นตัวปัญหา แล้วตูไปทำปัญหาอะไรให้พวกมึง ตูมาอยู่ประเทศมึงทำงานให้มึง ทุกวันนี้ยังทำงานให้พวกมึงอยู่เลย แล้วเถ้าแก่บางคนยังไม่คิดเงินในบัญชีให้ลูกน้องเลย ตูยังไม่พูดเลย ยังไม่เคยว่าคนไทยไม่ดีเลย ไอ้จุดจุดจุด ไหนล่ะพวกคนดี ไหนล่ะ ปีที่แล้วยังไม่ได้คิดเงินบัญชีให้ลูกน้องตูเลย ไอ้จุดจุดจุด ตูอุตส่าห์พาลูกน้องมาทำงานหาเงินให้มึง ตูเป็นตัวปัญหาตรงไหน ตูเคยไปปล้นมึงไหม เคยขอข้าวมึงกินไหม ไอ้จุดจุดจุด อ่ะ เจ้านายไม่จ่ายตังค์ไม่คิดเงินอะไรก็เรื่องของคุณ มันก็เป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องไปเคลียร์กันเองแล้ว คุณจะมาโหวกเวกเหมารวมคนไทยแบบนี้มันก็ไม่ได้ เดี๋ยวเราลองไปดูคลิปคนเขมรคนนี้กันดีกว่าครับ
มึงก็พูดไปพวกกูตัวปัญหานะกูทำปัญหาอะไรให้มึงอ่ะ กูมาอยู่บ้านมึงกูทำงานให้มึงอ่ะ ทุกวันนี้กูยังทำงานให้พวกมึงอยู่เลยนี่ มึงดูดิ กูทำงานให้พวกมึงอยู่ แล้วถ้าแกบางคนยังไม่คิดไม่ชี้ให้ลูกน้องกูเลย กูยังไม่พูดเลย ไม่เคยพูดว่าพวกมึงไม่ดีเลย ไหนอะพวกมึงดีไหนอะ ปีที่แล้วยังไม่ได้คิดบัญชียังไม่ได้คิดเงินให้ลูกน้องกูเลย กูสาพาลูกน้องมาทำงานหาเงินให้มึงมึงไม่คิดให้ลูกน้องกูเลยเนี่ย มึงรู้ว่า กูตัวปัญหาตรงไหน กูเนี่ยตัวปัญหาตรงไหน กูเคยไปปนมึงไหม เคยขอข้าวมึงกินไหม มึงพูดไป
ทีนี้นะครับมันก็มีคนไทยเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้มากมายเลยนะครับ อย่างเช่น เม้นแรกนะครับบอกว่าเขาไม่ได้มาขอกิน แต่เขามาขอทานครึ่งประเทศครับ เม้นที่สองครับบอกว่าแน่ใจนะว่าเขมรไม่เคยมาขอคนไทยกิน จะเอาหลักฐานไหมมีเป็นหมื่นคลิป เมนที่ 3 ต่อมาเขาก็บอกว่าบอกเองว่าพาลูกน้องมาอ่ะแสดงว่าไม่ได้มาคนเดียววอนตม.ตรวจสอบว่าเข้ามาแบบถูกกฎหมายหรือไม่ใครเจอช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วย เมนที่ 4 ครับต่อให้คุณไม่ทำงานแล้วกลับบ้านไปเขาก็ไม่เดือดร้อนครับคุณลองกลับไปดูเก่งก็กลับไปเลย และเมนที่ 5 ครับก็บอกว่าก็ไม่ได้อยากให้เข้ามาประเทศไทยที่เข้ามาทำงานเพราะไม่มีกินต้องมาขอคนไทยทำงานเพื่อแลกเงินไปกินข้าว
มึงก็พูดไปพวกกูตัวปัญหานะกูทำปัญหาอะไรให้มึงอ่ะ กูมาอยู่บ้านมึงกูทำงานให้มึงอ่ะ ทุกวันนี้กูยังทำงานให้พวกมึงอยู่เลยนี่ มึงดูดิ กูทำงานให้พวกมึงอยู่ แล้วถ้าแกบางคนยังไม่คิดไม่ชี้ให้ลูกน้องกูเลย กูยังไม่พูดเลย ไม่เคยพูดว่าพวกมึงไม่ดีเลย ไหนอะพวกมึงดีไหนอะ ปีที่แล้วยังไม่ได้คิดบัญชียังไม่ได้คิดเงินให้ลูกน้องกูเลย กูอุตส่าห์พาลูกน้องมาทำงานหาเงินให้มึงมึงไม่คิดให้ลูกน้องกูเลยเนี่ย มึงรู้ว่า กูตัวปัญหาตรงไหน กูเนี่ยตัวปัญหาตรงไหน กูเคยไปปนมึงไหม เคยขอข่าวมึงกินไหม มึงพูดไป
อ่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ